สวัสดีครับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก่อนเริ่มคลิป กรุณากดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์ตาดำๆได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Amanda the Adventurer 2 ครับ บอกเลยว่าภาคแรกไม่ได้เล่น เล่น demo ภาค 2 เลยแล้วกันนะครับ ยังไงใครอยากให้เล่นภาคแรกบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นไปลุย เอาแล้วครับ โอ้โห บรรยากาศ ว้าเวสุดๆ อันนี้ library ใช่ไหม ห้องสมุดนะครับ Information เอ้ยเป็นโต๊ะของ Information นะครับโหดูสภาพห้อง เห็นบรรยากาศแล้วเยี่ยวจะแตกนะครับ ขอเข้าห้องน้ำนิดนึง โอ้โห เข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้เลยนะครับ ทั้งห้องน้ำชายและหญิง งั้นไปลุยเลยแล้วกัน โอ้โห ดูสภาพดิ แม่ อันนี้เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ Bookworm อาจจะมาจากคำว่า bookworm ก็ได้นะ หนอนหนังสือใช่ป่ะ สวัสดี ฉันชื่อเวนดี้ เป็นผู้ช่วยส่วนตัวของคุณ คุณสามารถสแกนดูประวัติของหนังสือได้ที่เคาน์เตอร์นี้ โอเค ไหนลองดูซิ อันนี้หนังสือแล้วครับ อุ้ยทำไมมีใครเขียนอะไรเนี่ย JP6 เหรอ สแกนซิ ปิด มีประวัตินะครับของหนังสือเล่มนี้ ไหนดูซิว่าใครยืมไปล่าสุดนะครับ ใครมือบอนมาเขียน JP บนหนังสืออะไรอะข้างบนนี่คือยังไง ด้านล่างคือเก่าสุดหรือเปล่า ด้านบนคือใหม่สุดนะครับ อันนี้ชื่อคุณโจนาธานแพทนะครับ ไอคนนี้นี่แหละ <laughs> แน่ๆเลย ไอคนนี้มาเขียนหนังสือเล่นแน่ๆจำชื่อไว้เลยนะโจนาธานพัทนะครับ เอามีจดหมายด้วย ไหนดูซิ จดหมายเขียนแว่ฮะว่า เฮ้ยมาการเร็ตฉันเจอเทปแปลกๆ แนบมากับหนังสือที่คืนมา แต่ฉันยังไม่ได้ดูด้วยตัวเองหรอกนะ ฉันหวังว่าเธอจะดูให้ฉันหน่อย ถ้าเธอว่างอะนะ มันอยู่ในตู้น่ะ ล็อกไว้ เธอจำรหัสได้ไหม นอกจากนี้มันยังมีหนังสือบางเล่มที่ถูกดัดแปลงด้วย ฉันสาบานว่านี่มันเล่มที่ 5 แล้วนะ ของสัปดาห์นี้ที่จริงฉันเก็บไว้ให้เธอแล้วนะ แต่ฉันคิดว่าเด็กใหม่ที่มาน่ะ น่าจะไม่ได้ดูและเอาไปเก็บที่เดิมแล้วแหละ ฉันขี้เกียจที่จะถามเขา แต่ถ้าว่างเธอช่วยดูให้หน่อยแล้วกัน หนังสือแต่ละเล่มน่ะ มันน่าจะมีข้อมูลอยู่ใน database น่าจะช่วยคุณหาได้ อย่ากลับดึกเกินไปล่ะ ขอให้มีค่ำคืนที่ดี โซฟี ขอบคุณครับโซฟี มีคนมาดัดแปลงหนังสือ เขียนแบบนี้ชัวร์เลยนะครับ มีทั้งหมด 5 เล่มเหรอ อันนี้เหรอ ตู้ล็อกเกอร์ โอ้รหัส แล้วก็เราก็จำไม่ได้ซะด้วยไงรหัสอะไรอ่ะฮะมัวได้ไหม ไม่น่าได้ โอ้โห ตายแล้ว ไป เดี๋ยวเราไปหารหัสกัน หรือว่ารหัสจะอยู่ตรงหนังสือหรือเปล่าเนี่ย ใช่ป่ะ JP6 ครับ อันนี้น่าจะเป็นเลข 6 ไปหาหนังสือ4เล่มที่เหลือกัน แหมเด็กใหม่นี่ก็ อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ยปากกาสีทอง คอมพิวเตอร์นะครับ น่าจะเปิดไม่ได้อุ๊ยด้านในมีห้องด้วยเหรอ เป็นห้องอ่านหนังสือแน่ๆเลยนะ เอ้ามีหนังสือตกป่ะ เจอหนังสือครับ อะไรเนี่ย ใช่ไหม ไม่น่าใช่ขาวจั๊วเลยแบบนี้ ไม่ใช่ครับ โอเค ไปดูซิว่าด้านในมีอะไรบ้าง อันนี้อะไรอ่ะอแมนด้า มีวิดีโอด้วยใช่ไหม แสดงว่าเราต้องไปเอาเทปแปลกประหลาดมาเปิดตรงนี้นะครับ ที่เพื่อนบอกนะครับ โซฟีพูดไว้นี่ก็มีหนังสือ ใช่หรือเปล่า แมป อ้าวใช่ว่ะ มีเลข8ว่ะ โอเค น่าจะเหลืออีก 2 หรือ 3 เล่มนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ใช่หรือเปล่า ดูซิ อ้าวใช่ว่ะ มีเขียนว่า CE5 ครับ CE5 ข้างหน้านั้น JP6 เอาแล้ว รหัสแน่ๆเลยนะ แล้วทำไมคนที่เขียนหนังสือเล่มนี้ถึงรู้รหัส ตู้ได้วะเนี่ย แปลกมาก อันนี้6นะครับ อันนั้น5 อันนู้น8 เหลืออีก1เลขแล้วตอนนี้ นี่หรือเปล่า ตกอยู่ตรงพื้น เอ๊ะ ซ้ายมือ ใช่ไหม เอาใช่ DS3 ตอนนี้เรามีเลข6 เลข5 เลข3 เลข8ครับ 6538 ใช่ป่ะ นี่ไง เลข5 เดี๋ยวเราเอาอีกเล่มหนึ่งมาวางรวมกันดีกว่า น่าจะเป็นรหัส ต้องมีอะไรใบ้เกี่ยวกับตัวอักษรที่อยู่ในหนังสือแน่ๆครับ เดี๋ยวต้องจดนิดนึงนะ แล้วลองเรียงดูว่ามันคืออะไรครับทุกคน มาครับ ได้เวลาเรียงตัวอักษรกัน ดูซิว่าจะเป็นอะไร ที่เรามีเป็นเลข8ขีด ขีดนี้น่าจะสุดท้ายหรือเปล่า อันนี้ CE เหรอ CE เลข5 ยังไงวะ สแกนสิ ปึ๊บ เอ้า หนังสือได้รับความเสียหาย เอายังไงล่ะทีนี้ อันนี้ DS3 นะครับ งั้นลองมั่วเลขกันดูไหม ไม่รู้เรื่องเลย อันนี้ JP6 6 มานำแล้วกันเนาะ 8 น่าจะสุดท้ายอ่ะ แล้วก็สลับ 3 กับ 5 เอา อะไรประมาณนี้ มา ลองดู เอาเป็นเลข 6 ก่อน 6 นำนะ 6 3 5 8 แล้วกันนะครับ 6 3 ฮะ แล้วก็ 5 ดูซิว่าจะเปิดได้หรือเปล่า แล้วก็ 8 มาร์กาเร็ตเรา IQ 300 นะครับ เอาเลย ลุย 6 7 แล้ว เงียบ อุ้ย ได้ เอาได้เฉย นี่ไงเทป ที่เพื่อนโซฟีพูดว่ามันคือเทปประหลาด เอาเดี๋ยวนะ ข้างบนเทปเขียนว่า Amanda the Adventure นะครับ ตอนเริ่มวางแผนเที่ยวกัน ดูน่าจะไม่มีอะไรนะ น่าจะเป็นเทปที่ออกเดินทางเที่ยวกับ Amanda นะครับ ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีนะครับ เช็คนิดหนึ่ง ไม่ได้เดินมาดูไปเดี๋ยวเราไปดูเทปของ Amanda the Adventure กันดีกว่า มาครับทุกคนพร้อมหรือยังที่จะดูการ์ตูนสุดหรรษา อ่ะ มาใส่เทป แมป โอ้ซูมให้ด้วย เอาแล้ว เอาเดี๋ยวนะ ทำไมรูปน้องแกะวูลี่หายไปไหน Amanda the Adventurer แปลกๆแล้ว เอาแล้วครับ
Hi, friends. I'm Amanda.
สวัสดีเพื่อนๆฉันชื่ออแมนด้า
Have you ever wanted to go far, far away?
เธออยากจะไปไหนที่ไกลมากๆไหม
Well, we can.
ตอนนี้เราสามารถทำได้แล้วไปไหนอะ
At least in our imaginations we can.
แต่ว่าเฉพาะในจินตนาการเท่านั้นแหละนะเพราะว่ามีตังค์
With my magic train!
ด้วยรถไฟมหัศจรรย์ของฉัน
If you could visit anyone in the world,
ถ้าเธอสามารถไปทุกที่บน โลก ได้
who would you go see?
เธอจะไปหาใคร ไปหาใครดีวะไม่ไปแล้วกัน no thanks no thanks you เค2ตัวไปเลยแล้วกันไป thank
That sounds like fun.
โอ้มันดูสนุกจังเลยยังไง วะ
I love to daydream about all the places I could
ฉันรัก ที่จะฝันกลางวันเกี่ยวกับสถานที่ที่ฉันจะมี
think about all the places we can go.
เอา short ฉันคิด ว่า สถานที่ที่ฉันจะไปน่ะ เอาเดี๋ยวนะมีอะไรเมื่อ กี้
Let's plan a trip. I've made pictures of all the places I want to go.
มาวางแผนเที่ยว กัน ฉันได้ วาดภาพสถานที่ทั้งหมดที่ฉันอยากจะไป นี่เหรออยากจะไปอะไรที่ละ2เหรียญคืออะไรก่อน
But wow, it's so dark in here.
แต่ว่าว้า ว ตอนนี้มืดจัง เลยอ่ะ
Should I open the curtain or turn on the lamp?
เราเปิดม่านหรือว่าเปิดโคมไฟดีนะ เปิดโคมไฟแล้วกันเนาะเปิดโคมไฟครับ มาแดดมันร้อนไงประเทศเรา เปิดโคมไฟปั๊บ
That's much better.
ว้าวนี่มันดีขึ้นเยอะ เลย
Now let's plan that trip.
มา วางแผนเที่ยวกันเถอะ
There are three places I want to go on my magic train today.
มี สถานที่ 3 ที่ ที่ฉัน อยากจะไปด้วยรถไฟมหัศจรรย์ของฉัน
First, I want to see the Eiffel Tower.
ที่ แรกเลย ฉันอยากจะไปดูหอไอเฟล
Where can I do that?
และฉันจะไปที่ไหนได้นะก็ต้องไปปารีสสิครับปารีส2เหรียญตรงนี้เลยอ่ะกด
We'll go to Paris first on the magic train.
ยินดี ต้อนรับเข้าสู่ปารีสด้วยรถไฟมหัศจรรย์ดูท่าทางแล้วตั๋วไปปารีสน่าจะประมาณ 2เหรียญ
It looks like a ticket to Paris costs 2 coins. Let's see what I have in my piggy bank.
ไหนดูซิว่าใน กระปุกหมูนั้นมีกี่เหรียญกัน
What's the best way to open this piggy bank?
ทาง ไหนที่จะเปิด กระปุกหมูได้ดีที่สุดกันนะ
I can pull out the plug,
ระหว่าง ดึงจุกตรงตูดหมูห
or
รือว่า
I can smash it!
ทุบมัน เล ย ทุบมันเลยสิครับรออะไรล่ะทุบเลยครับ
<laughs> This is gonna be fun!
<laughs> ดูแล้วหน้าทางจะ สนุกน่าดู
Good night, Mr.
อย่างนั้นฝันดีนะพิกกี้
Piggy.
โอ้โหหน้าตาโคตรชั่วเลย โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอครับต้องโอ้โห <laughs> เล่นใหญ่ เล่นใหญ่ เกิน
Let's count them together.
มานับไปพร้อมกันนะ 1 2 3 4 5ฉันมี5 เหรียญ
1, 2, 3, 4, 5. I have 5 coins. That's more than enough for our first stop.
นี่มัน มากเกินพอสำหรับที่แรก เลย
We just need to take away 2 coins.
เราแค่ต้องใช้แค่ 2เหรียญ
Can you count them?
นับให้หน่อยได้ไหมอ่ะ1 2นับแล้วเอาไปเลย โอเคครับตอนนี้เราเหลือ3เหรียญลบ2แล้วไงจะไปเที่ยวไหนต่อ
The next place I want to go is very special because it makes me think of our friend Gretchen over there.
ที่ที่ฉันอยากจะไปต่อไป เป็นที่ที่ พิเศษมาก ทำให้ฉันคิดถึง เพื่อนของฉัน ที่อยู่ตรงนั้นเกรเชน
Let's go to the Isle of Dead Dolls.
ออกเดินทางสู่เกาะของตุ๊กตาที่ตาย แล้ว
Where can I find that?
ที่ไหนนะที่ฉันจะหามันได้ ที่ไหนวะ บราซิลป่ะ
Wow, planning this trip with you is going to take forever,
ไม่ใช่ การ วางแผนเที่ยวกับคุณนั้นมันน่าจะใช้เวลานานตลอดชีวิตเลยมั้งเนี่ย
isn't it?
<laughs> ประชดล่ะ อันนี้หรือเปล่า อย่างนั้นอ่ะ ใช่ไหม ตรงนี้ละมั้ง
Looks like someone needs to brush up on their cultural knowledge.
เหมือนบางคน จำเป็นที่จะต้อง หาความรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมบ้างแล้ว อันนี้หรือเปล่า ลอนดอน ใช่ปะ
The owner of the Isle of Dead Dolls hanged dolls to keep demons away.
อ้าวผิด เจ้าของของเกาะ ตุ๊กตาที่ตายแล้ว แ ขวนตุ๊กตาไว้เพื่อไล่ปีศาจออกไป
Do you think that really works?
เธอคิด ว่ามันจะได้ผลจริงๆไหม
It's near Mexico City, okay?
ไม่น่าได้ผล มันอยู่ใกล้เม็กซิโกซิตี้ โอเคเปล่า อ่ะสุดท้าย
Our next stop is Mexico City!
ละ <laughs> ตอบจน อันสุดท้าย
A ticket to Mexico City on my magic train costs 3 coins.
ตั๋วไปเม็กซิโก ซิตี้ ใช้ทั้งหมด 3 เหรียญ มี 3 เหรียญพอดีเลยหรือเปล่า ใช่ป่ะเมื่อกี้ โอ้ ยัง ไงก็ตาม
Anyway, that ticket costs 3 coins.
ตั๋วใช้ทั้งหมด 3 เหรียญ
So let's take those away from what we have.
ถ้าเราจ่ายไปแล้วเราจะเหลืออะไรล่ะเนี่ย
1,
1 2 3 หมดตูด
2, 3. Oh no, that's all our coins.
โอ้ ไม่นะ เหลือแต่รอย
And I still have one more place I want to visit.
ยิ้ม และเรา ก็ต้องไปอีกที่ หนึ่งที่เหลือด้วย เราต้องการเงินเพิ่ม
We need some more money. What are we going to do?
แล้วเราจะทำยังไงดี ทำไงดีวะ เอาตุ๊กตาโผล่มาแล้ว
I can sell one of these for some coins.
ฉัน สามารถขายหนึ่งในนี้เพื่อเอาเงินไป เที่ยวได้
Which one do you think will get us the most coins?
เธอ คิดว่าตุ๊กตาตัวไหนน่าจะได้เงินเยอะสุด น่าจะเป็นตัวตลกละมั้งนะ ตัวตลกคอหัก ใช่ปะแน่นอน
You really think I can get coins for that old thing?
เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันจะได้เงินจากของเก่าแบบนั้น อาจจะมีคนชอบก็ได้นะเอาหมีแล้ว กัน
You have really weird taste in toys.
นายนี่มีรสนิยมเกี่ยวกับตุ๊กตาที่แปลกจริงๆ งั้นสุดท้ายละไก่ตากแล้วกัน
Let's sell Funny Mr.
ได้เวลาไปขายคุณโรสเตอร์กัน
Rooster! Someone gave this to me when I was feeling really bad and scared,
มีใครบาง คนให้ฉันมาตอนที่ฉันรู้สึก เศร้า และหวาดกลัว
and it made me laugh.
มันทำให้ฉันหัวเราะออกมา
I hope he can go make someone else laugh.
ฉันหวัง ว่าเขาจะสามารถทำให้คนอื่นหัวเราะแบบฉันได้นะ ลาก่อนคุณโรสเตอร์ โอ้โห ฝนตกลงมาเป็นเงิน ได้มากี่เหรียญครับ อแมน ด้า
Wow, I got 3 coins for Mr.
ว้าว ฉันได้มา3 เหรียญจากการขายคุณโรสเตอร์
Rooster. Okay, let's see how much our next destination costs.
ไหนดูซิว่า สถานที่ต่อไป ใช้กี่เหรียญกัน
I love learning about history on my trips.
ฉันรักที่จะ เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ในตอนที่ฉัน เที่ยว
Where can I take a tour and learn about
ที่ที่ไหน ที่ฉันจะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับแจ็คเดอะริปเปอร์ กันได้นะ
Jack the Ripper?
แจ็คเดอะริปเปอร์ก็ต้องลอนดอนดิใช่ป่ะ ลอนดอน
We're going to London!
โอ้ งั้นเราไปลอนดอนกัน ลอนดอน 4 เหรียญ
A ticket to London is 4 coins, and I only have 3.
ตั๋วไป ลอนดอนตั้ง 4 เหรียญแต่เรามีแค่3เหรียญ เอง
I don't know where I'm going to get more coins for my trip.
ฉัน ไม่รู้ว่าฉันจะไปหาเหรียญมาจากไหนแล้ว ว่า
I might as well not even go anywhere.
ฉันคิด ว่านะ มันต้องมีที่ไหนสักแห่งที่มีเหรียญนี่
Wait a minute.
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
I have a coin in my pocket.
ฉัน มี 1เหรียญในกระเป๋า
Now I have 4.
เอ้ยตอนนี้เรามี 4เหรียญแล้ว
That's enough for our last
นั่นมันพอที่สำหรับไปลอนดอนเลย
stop. No, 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 go away!
ไม่นะไม่นะ ออกไป
Get this weirdo out of here!
ช่วยด้วย เอาไอ้ตัวประหลาดนี่ออกไปให้ที กดคลิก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 ออกไป ออกไป ไอ้หนู ได้ผลไหม เอานิ่งเลย ยังไง เรียบร้อย ไปแล้ว เป็นไงแมน ด้าหน้าตาแบบ
Wow, who the heck was that guy?
โกรธมาก มันเป็นบ้าอะไรของ มันก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็จะมาเอาเหรียญฉันไปอ่ะ
He was going to take my coin.
เกือบแล้ว เกือบไม่ได้ไปลอนดอนแล้ว
Good.
เยี่ยมไปเลยแค่นี้ก็มี4
All four still there.
เหรียญพอแล้ว
Let's count how many we need to pay for the ticket to London.
มานับไปพร้อมกันว่าเรามีพอจ่ายค่าตั๋วไปลอนดอนไหม
1,
1 2 3 4 เรียบร้อย
2, 3, 4.
ไปได้แล้ว
Oh, hey, it's time to catch my train.
เยี่ยมไปเลย ได้เวลาขึ้นรถไฟกันแล้ว ไป Magic Train สนุกสนานเลย ควักเหรียญจ่ายไป แล้วขึ้นรถไฟปูนปูน เป็นไง โอ้โห สนุกเวอร์ หน้าแม่งโคตรเบื่อ
This is fun, I guess.
ฉันคิดว่ามันสนุก นะ
But I wish I really could go see the world.
เดานะ อะไรวะน่ะ รหัสเหรอ เอ้า หมดแล้ว เทปจบแล้วเหรอครับ เอ้า กำลังเพลินเลย อแมนด้าไปแล้วว่ะ แล้วยังไงต่อ หยิบเทปมาใส่อีกรอบได้ไหม ไม่ได้นะครับ แล้วยังไงเนี่ย อุ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ย มืออะไรวะน่ะ มันควักอะไรมา เทปเหรอ ตลับที่2เหรอ มีภาค2โห จะเอาดีไหมเนี่ย ควรไหม ควรหยิบไหม อุ้ยอุ้ย มันขยับมือ มันเรียกมา อะไรเนี่ย โอ้โห ปกเขียนว่า Watch me นะครับ ดูฉันสิ อือหือ มา เอาวะ อุ้ย เสียงอะไรอะ อย่านะ อย่านะ จะเปิดแล้ว ใจเย็นๆ จะเปิดแล้ว เอาใส่ไป มาแล้วภาค2
It gets awfully lonely in here at night.
ฉันเดา นะว่าฉันได้ เล่นคนเดียวแน่เลยคืนนี้ เอาแล้วครับ
There's a legend that there is a special toy hidden deep in these woods.
นี่มันมีตำนานเกี่ยวกับของเล่น ที่วิเศษที่ถูกซ่อนอยู่แถวนี้ เอาภาพตัดไปตัดมา
It makes me think about what...
มันทำให้ฉันคิดว่า อะไรวะน่ะ สวด มนต์ด้วย
Okay, which toothbrush do you think
โอ เคนี่แหละคือแปรงสีฟันของฉัน
I know which one you like.
ฉันคิดว่า นายน่าจะชอบสีฟ้านะ
The blue one.
เอาหนู
How did you get...
นายเข้ามาได้ยังไงเนี่ย ออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป เอาตาเหลือกด้วย
We shouldn't talk about them.
พวกเราไม่ควรพูดถึงพวกเขา เอา แล้วสวัสดีฉันอแมน
Hi, I'm Amanda.
ด้า
Hi, I'm Amanda.
สวัสดีฉันอแมนด้าสวัส
Hi, friends.
ดี เธอไม่ได้ช่วยอะไรฉันเลยอ่ะ
You didn't help me at all. So you'd better find something
เธอ ควรที่จะไปหาอะไรอย่างอื่นทำนะ เอาหมดแล้วเหรอ เอาภาพตัด
But I guess we all get a little scared at night, right?
เอามาแล้ว แต่ว่าฉันเดาว่าคืนนี้คงน่ากลัวนิดหน่อยใช่ ไหม
What are you afraid of?
แล้วนายรู้สึกกลัวบ้างหรือยัง อุ๊ย อะไรวะน่ะ Get ready for an adventure for 2024 เอาแล้วครับ จบแล้วครับ Amanda the Adventurer 2 นะครับ เรียบร้อย demo เหมือนว่านะครับเขาจะมาขู่เรานะ ไม่ได้ให้ข้อความอะไรมาเลยดูดิ โอ้โห ทีวีแบบ น่ากลัวมากนะครับ ถ้ามันมาเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะเล่นกันโอเคป่ะ สำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย อุ้ย เอ๊ะ อะไรวะเมื่อกี้แวบๆ